สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมอาคาร สาม ชั้น เหมาะทำออฟฟิศ คลังสินค้า พร้อมอยู่อาศัยในตัว ในซอยบางแวก เก้าสิบสี่ สภาพใหม่ ใกล้ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง และถนนกาญจนาภิเษกกันนะคะ ที่อยู่โครงการ ซอยบางแวก เก้าสิบสี่ แขวงคลองขวาง เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร รายละเอียด ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง บนเนื้อที่ดิน หกสิบ ตารางวา ตัวอาคารหน้ากว้างประมาณ สิบ เมตร อาคารลึกประมาณ สิบหก เมตร มี สาม ชั้น พื้นที่ใช้สอยอาคารรวมประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร หนึ่ง ห้องโถงมีพื้นที่กว้างขวาง หก ห้องอเนกประสงค์ สามารถดัดแปลงการใช้ประโยชน์ได้ หรือจะทำเป็นห้องนอนก็ได้เช่นกัน ห้า ห้องน้ำ แปลงสวย ทำเลดีมาก ห่างจากถนนใหญ่พุทธมณฑลสายหนึ่ง เพียง ห้าร้อย เมตร ใกล้ถนนพรานนกตัดใหม่ ถนนกาญจนาภิเษก เป็นทำเลที่เหมาะมากสำหรับการลงทุนทำออฟฟิศ คลังสินค้า พร้อมอยู่อาศัยในตัว อีกทั้งใกล้แหล่งความเจริญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นซีคอนบางแค เดอะมอลล์บางแค เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เดอะพาซิโอพาร์คกาญจนาภิเษก วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรี มหาวิทยาลัยสยาม โรงพยาบาลพญาไทสาม โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค เอ็ม อาร์ ที สถานีภาษีเจริญ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทรัพย์ทำเลดี เหมาะทำออฟฟิศ คลังสินค้า พร้อมอยู่อาศัยตึกนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม พร้อมรับฟังเงื่อนไขสุดพิเศษ ติดต่อโดยด่วนที่คุณไทย ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า สอง สี่ หรือแอดไลน์ ไอ ดี ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอช property investor